สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ทุกคนคะได้ยินเสียงลมไหมคะ เสียงลมค่ะที่ทำให้เรานะคะมีความสดชื่นนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ นี่คือเป็นความสวยงามในช่วงยามค่ำคืนนะคะสำหรับที่บริเวณริมบึงแก่นนครค่ะ ทุกคนเราก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ สวยงามเช่นนี้ค่ะมาฝากให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมในช่วงค่ำคืนนี้กันจ้ะนี่แหละค่ะทุกคนค่ะที่เขาบอกว่า ยามราตรีก็ช่างสวยงามมากๆ บางคนก็หลงไหลในยามค่ำคืนนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมืดหน่อยแต่ก็สวยด้วยแสงสีเสียงค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ แสงสีเสียงก็ทำให้เราเพลิดเพลินเจริญใจแล้วก็หลงไหลในความสวยงามค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ทุกคนก็ขอให้มีสติในการดำรงชีวิตนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะบรรยากาศริมบึงกันค่ะวันนี้นะคะก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะในช่วงกลางคืนค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนาะตอนบริเวณที่รอบนะคะโดยรอบของริมบึงนะคะ ยามค่ำคืนนี้ก็เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า สวยงามมากและสวยงามจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ภูมิใจนะคะที่เกิดเป็นคนไทย รักพื้นแผ่นดินไทยนะคะ แล้วก็เป็นคน ท้องถิ่นค่ะทุกคนค่ะ เราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะที่รักใน ประเทศของเราค่ะทุกคนจะจงภาคภูมิใจในการที่เราเกิดมาเป็นคนไทยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเรากันนะคะ จะเข้าพรรษาแล้วค่ะทุกคนค่ะพรุ่งนี้มะรืนนะคะก็จะเป็นวันนะคะที่เข้าพรรษานะคะทุกคนแล้วก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ ก็อยากให้หลาย ๆ ท่านอย่าลืมนะคะไป ทำบุญนะคะกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ไปทำบุญนะคะ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้กลับบ้านหรอกค่ะทุกคนแต่ก็ส่งใจไปค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ ก็เป็นคลิปไม่ยาวมากหรอกนะคะ เราพาเพื่อนๆมาชมแล้วก็รีแลกซ์ในช่วงยามเย็นเช่นนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ สวยงามหลงไหลใน ราตรีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะแสงไฟสวยงามละเลื่อจริงๆค่ะทุกคน ด้านโน้นนะคะ พระธาตุหนองแวงก็ สว่างนะคะด้วยแสงไฟนะคะก็หลายๆท่านมองมาจากมุมไกลเนี่ยนะคะก็จะเห็นความสวยงามเช่น เดียวกันค่ะวันนี้เราขอฝากคลิปสวยๆนะคะให้กับเพื่อนๆค่ะได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันนี้สถานที่เดิมเพิ่มเติมตรงที่ต่างเวลาค่ะทุกคนทุกนาทีมีค่านะคะกาลเวลาไม่คอยใครค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนคะเราก็ฝากบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามเช่นนี้นะคะที่นี่ริมบึงแก่นนครค่ะ อำเภอเมืองนะคะถนนแก่นตูมประชาราษฎร์ค่ะทุกคนจังหวัดขอนแก่นค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอฝากคลิปสวยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ